ก็มาถึงท่า เกาะช้างเฟอร์รี่ครับท่าเรือ มากับเพื่อนๆนะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ ตี 4กับอีก 20 นาที ของวันที่ 8 เมษายน 2566 ครับ แล้วนะครับเกาะช้างครับ วันที่ 8
เจ้าหน้าที่เขาก็ว่าตรงเวลาเป๊ะๆเนาะ
เอาอันนี้มา
เขาบ่นับ
เดี๋ยวเอาตั๋ว
โอ้ยเขาวิ่งเจอ
เขาวิ่งสองเส้นเนอะสองไฟฟ้า
โอ้ตัวมีอันเดียวนี่
สองเลน
โอ้นึกว่าเขาจะบ่เช็ค นึกว่าเขาบ่เช็คนะ
บอกเขาเก่าวันละ
เก้า
แล้วครับลงมาแล้วครับ บรรยากาศมุมสูงนะครับ ภาพบรรยากาศมุมสูงอยู่ที่จะเดินทางไปเกาะช้างนะครับ วันที่ 8 เดือน 4 66 ครับ มากับเพื่อนๆครับลาแตน วีดู
มาเที่ยวด้วยกันนะคะเพื่อนๆเกาะช้างเกาะช้าง
พาพร นะครับเพื่อนๆนะมาเที่ยวด้วยกันวันนี้นะครับ
สวัสดีค่ะเที่ยวเกาะช้างค่ะ เที่ยวเกาะช้างนะคะ
โอ้สดใส นู่นเลยเกาะช้างนู่นเลยไงเดินทางแล้ว เพื่อนๆเรา แอล
จ๋า มาเที่ยวเกาะช้าง
ครูคุณครูคุณครู คุณครูปิยะ
ค่ะนี่มาบุกให้เพื่อนๆหน่อย
<laughs> ครั้งแรกไหมนี่
ครั้งแรก
เฮ้
ครั้งแรก
ย โอ้ดูครั้งแรกคนมาครั้งแรก
ครั้งแรกนะคะครั้งแรกค่ะ
<laughs>
ครั้งแรกที่มาขึ้นเรือ
ภาพบรรยากาศ สวยมากครับมุมสูงๆนะครับ นู่นไปเลยเกาะช้าง ยาวไปเลยเราจะขึ้นไปฝั่งนู่นเนี่ย ขึ้นท่าเรือแล้วเราไปฝั่ง เดี๋ยวไปรับลูกสาวฝั่งนี้
เขาถ่ายได้ก่อนเลย ได้ยังถ่ายได้ยังท่าน
ถ่ายแล้วครับ
เอาถ่ายแล้วเหรอโอเค
ก็
จัดยา ห้องกับกัน
6 โมง 6 โมง 6:30นะฮะ ดูภาพบรรยากาศครับ
ไม่เป็นไรค่ะป้าพวกไม่ได้ล้างหน้าไปค่ะไม่เป็นไรค่ะ จะฟังห้องกับตันไปเหรอ
ครับ
นี่มาเดี๋ยวเดือนหน้า
เกาะช้างนะฮะ ให้ดูภาพบรรยากาศนะครับ
ไม่มั่นใจในรองเท้าเก่าไม่เป็นไรค่ะเกาะได้ เอาอย่างนี้ ได้ เดี๋ยว
ครั้งแรกครับ สาวแปรติดด้วยได้ โอเค ดูภาพบรรยากาศครับ นะเกาะช้างนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปนู้นไปพักฝั่งนู้น เดี๋ยวไปรับลูกสาวฝั่งนู้น วันนี้ <laughs> เที่ยวเกาะช้างครับกับเพื่อนๆนะครับวันที่ 8 เมษายน 2566 ครับ ข้ามเรือมานั่งเรือมาเนี่ย สวยมากครับภาพบรรยากาศ
ดีนะ
ภาพบรรยากาศสวยมากครับ ถึงแล้วครับเฟอร์รี่เกาะช้างครับ บรรยากาศ สวยๆ มาถึงแล้วครับ หัวแสงอรุณ ไม่ได้มาหลายปี ครั้งที่3แล้วครับมานี่ ไม่ได้มาหลายปีครับถึงแล้ว เจอกัน 4-5 ปี
ไม่ได้เจอกันนานมากแล้ว
คุณแม่ล่ะ
คุณแม่อยู่ ด้านในค่ะ
โอเค
วันนี้ก็เป็นคุณพ่อขับเรือให้เหมือนเดิม
เหรอโอ้โห ถึงแล้วครับไม่ได้เจอกัน
สวัสดีค่ะ โตเป็นสาวแล้วอะ มาตั้งแต่ยังน้อยๆอยู่เลย
มา ถ่ายวีดีโอไว้ตอนไหนวะ ก็เดินทางมาเที่ยวเกาะช้างครับหาดศาลเจ้าครับ นี่ครับหาดศาลเจ้า มาพักผ่อนครับเสาร์อาทิตย์ 8 เมษายน
จักองศา40
ยังไม่รู้ ครับภาพบรรยากาศ ชายทะเลครับ เดินมา นี่ฮะ บรรยากาศ ร้อนๆครับเมษาครับ หาดศาลเจ้า เกาะช้างครับ ภาพบรรยากาศ นะครับภาพบรรยากาศ หาดศาลเจ้านะครับ วิดีโอ อากาศก็อยู่ประมาณ 35 องศา
40แล้วมั้ง
บรรยากาศ สะพานสวยๆที่หาดศาลเจ้าเกาะช้างครับ บรรยากาศ มาเรือลำนี้ครับ แสงอรุณ สอแสงอรุณครับ นำเที่ยว ครั้งที่3แล้วครับมาเรือลำนี้ ภาพบรรยากาศสวยๆนะครับเกาะช้างครับ สวัสดีครับ พักเที่ยงครับ ข้าวบนเรือนะครับ ที่เกาะศาลเจ้า
โอ้ยลมมันก็
เพื่อนๆเรา หิวจัด
แต่เขาทำอาหารอร่อยเนาะ ง่ายๆแต่อร่อยอ่ะ
คุณครู กินอย่างเดียวคุณครู
เครียดให้มู
<laughs>
สังคมรังเกียจ ไม่รังเกียจสังคม
ครับภาพบรรยากาศ หาด ศาลเจ้านะครับ ภาพบรรยากาศ เกาะช้างนะครับ ให้ดูภาพบรรยากาศ ภาพบรรยากาศสวยๆครับ ที่เกาะช้างครับ นี่ครับ มาเที่ยวกับเพื่อนๆนะครับ สวยมากครับภาพบรรยากาศ
เอานี่เอาอยู่นี่ยังบ่ได้
เตรียมตัวลงดำน้ำนะครับจับปลา ดูปะการัง
จับ
คุณครูคุณครูสู้ไหมคุณครู สู้ไหม ไอ้ <laughs>
ทำไมมัน
โอเคแล้ว
เป็นลม
วีดีโอ
วิดีโอเหรอยังได้ภาพนิ่งด้วยอ่ะ
นิ่งแล้ว
สวยสวย
เอาคุณครูคุณมาก่อนคุณครู
อันนั้นแหละเอาตรงนั้นแหละเอาคุณครูด้วยนี่เอา
โอเค